เมื่อกี้เราคุยเรื่องถูกสูตรไปแล้ว เรื่องปุ๋ยเราคุย3เรื่องครับถูกสูตรถูกปริมาณถูกจังหวะ ทีนี้เรามาดูเรื่องถูกปริมาณครับ คำว่าถูกปริมาณหมายความว่าเราใส่ปุ๋ยไปในแปลงเรากี่กิโลต่อไร่ครับ แล้วเราได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่ครับ เวลาจะดูว่าเราใส่ถูกปริมาณไหมครับมันดูอย่างนี้ครับ เราใส่ปุ๋ยลงในแปลงอะครับ50กิโลต่อไร่หรือว่า1ไร่ใส่1กระสอบครับผลผลิตที่เราได้ครับได้500บ่ ได้600บ่ ถ้าได้ ถูกสูตรถูกปริมาณถูกจังหวะครับ วิธีคิด ใส่ปุ๋ยไป50โลต่อไร่หรือ1ไร่1กระสอบครับได้500โลต่อไร่ป่ะครับผลลัพธ์อ่ะ ตอนเอารวงอ่ะขายเข่าครับ ผลลัพธ์เข้าจากแปลงได้500โลต่อไร่ไหมได้600โลต่อไร่ไหม ถ้าไม่ได้ครับ หมายความว่าเราต้องผิดสูตรผิดปริมาณผิดจังหวะผิดตัวไหนตัวหนึ่ง แต่มันมีนะครับ อันนี้จะเป็น step ที่2แล้วนะครับไม่แทบไม่เคยได้พูดเลยนะเราเคยได้พูดว่า50โล50โล60โล60โลเพื่อให้พี่ทำได้ step ที่2ครับใส่ปุ๋ยน้อยลงครับ40โลต่อไร่ครับ ได้ผลผลิตอย่างต่ำครับ400ครับแต่บางคนมันไหลขึ้นไป600ครับเอา ต้นทุนดินเขาดี เขาไถกบตอซังมาเป็นประจำ อันนี้ถ้าทำได้เนี่ยโคตรเก่งเลย ถ้าได้4ใส่40ได้400เป็นเรื่องปกติแสดงว่าใส่ได้ถูก แต่ว่าบางคนใส่40โลครับปุ๋ยครับใส่ไป40โลผลลัพธ์มันออกมาถึง600นี่ต้นทุนดินมันดีที่เขาไถกบตอซังมาเป็นประจำปลูกปอเทืองเนี่ยเขาดูแลดินเขาดีเขาไม่ต้องซื้อปุ๋ยใส่ทุกปี นี่เป็น step ที่2แล้วครับ step นี้เดี๋ยวผมจะคุยต่อไปว่าหาวิธีลดปุ๋ยทำยังไงพวกพี่ไม่เคยได้คุยถึง step นี้เลยเพราะอะไร ฝนมาซื้อปุ๋ยจับลงเราไม่รู้เลยลงเท่าไหร่ ออกมาเป็นยังไงอันนี้ผมคุย step ที่2แล้วนะ แล้วก็ยังมีคนอีกพวกหนึ่งครับใส่30โลต่อไร่ ได้ถึง600และในชีวิตผมเคยมี1ครั้ง ที่ผมเห็นที่คูดินทรายแปลงของตาขุนครับ ในอันสุดท้ายเขียนว่า20กิโลได้600ครับตาขุนครับใส่ปุ๋ย15กิโลกรัมต่อไร่ ได้ผลผลิต690ใส่แต่สูตร4600ด้วย อันนี้คือที่สุดอันนี้คือตัวอย่างของคนที่เขาดูแลแปลงครับ หมายความว่าเขาไม่ต้องซื้อปุ๋ยแล้วก็ได้ไม่ใส่ปุ๋ยก็ได้ครับปลูกข้าวไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ มันมีจริงพี่ มันมีจริง ผมไปถามเขาตาขุนตาทำยังไงเขาได้ที่1โครงการผมปีแรกเลย ที่2ครับของครูดินทรายที่ได้ใส่ปุ๋ย60กิโลกรัมต่อไร่ ใส่ธาตุรอง2ครั้ง ได้ผลผลิต590โลต่อไร่ครับ ของตาขุนครับ ใส่ปุ๋ย15กิโลกรัมต่อไร่ใส่4600ด้วยได้ผลผลิต690โลต่อไร่ครับ ต้นทุนดินต่างกันไหม ต่างกันมหาศาลเลยนะ มันมีจริงนะครับ และผมก็กำลังจะพาเกษตรกรทำแนวนี้ละ ไอ้พวกซื้อปุ๋ยทุกปีโคตรน่าเบื่อเลยเป็นหนังเรื่องเดิมๆเลยอันนี้ก็เล่าให้ฟัง คือถ้าพี่คิดว่าพี่ชอบแนวทางนี้ก็ทำเหมือนเดิมต่อไป เนี่ยสินผ้าเห็ดก็จริงผมพาทำแต่ผมจะไป step ใหม่แล้ว ถ้าพี่ชอบแนวทางนี้เหมือนเดิมพี่ก็ทำต่อไปปุ๋ยแพงขึ้นก็ซื้อไปเหมือนเดิม คือถ้าแบบเราอยากทำแบบเดิมมีเหตุเดิมก็ได้แบบเดิมอันนี้เล่าให้ฟังอุ้ยทำเฮียสินใส่อารมณ์จังเลย <laughs> ผมบอกเรื่องตาขุนให้ฟัง ไอ้ตาคนเนี่ยผมเบิ้งแล้วแกจะดูเพี้ยนๆหน่อย เพราะอะไรเพราะว่า คือเวลาประชุมอย่างเงี้ยฝนตกเนาะก็ถามว่าใส่ปุ๋ยยาง อันนี้ก็ใส่แล้วใส่แล้วมาถึงตาขุน มันก็สวยดีอยู่ตาไม่ได้ใส่ ผมก็ คือบางทีผมก็คิดโอ้เฮาบางทีเฮาก็บ่สามารถว่าเขาฟังทุกอย่างได้เนาะประชุมครั้งที่สองใส่แล้วใส่แล้วมาถึงตาขุนก็มันสวยดีก็ยังไม่ได้ใส่ มาครั้งที่สามก็บอกเอาใส่แล้ว ผมก็พอพูดเท่านี้ในหัวผมเนี่ยคือสำหรับผมอะ แค่ฟังเฉียดเฉียดจินตนาการผมมันไปหมดแล้ว ผมก็มองดูแล้วว่าตาขุนไม่ได้ข้าว เรารู้แล้วตาขุนไม่ได้ข้าว แต่วันเกี่ยวข้าวอะครับเราเอารถดั้มเราไปหาถึงแปลงเลยเพราะว่าปีแรกผมจ้องทุกแปลงที่ผมส่งเสริมเกษตรกรทุกคนผมรู้จักหมดผมจ้องทุกแปลงเลย พอเกี่ยวข้าวเอารถดั้มไปรับ ขึ้นตาชั่งรางวัลที่1ตาขุน690โลต่อไร่ตอน 2 ทุ่ม ผมตกใจมากเลย เป็นไปได้ไงวะ นั่นน่ะสิเป็นไปได้ยังไง แต่ว่าระหว่างนั้นเพื่อนๆก็บอกว่าแปลงตาขุนสวยมากแต่ผมไม่รู้เป็นไรไม่ได้ไปดู แปลก คือสำหรับผมเนี่ยผมมองโลกผมจะพยายามมองโลกตามความเป็นจริงมองโลกตามหลักวิทยาศาสตร์ในส่วนของผมผมจะไม่ค่อยอยากจะมองด้วยอารมณ์ผมโคตรงงเลยเกิดอะไรขึ้นกับตาขุน2 ทุ่มกับ2 ทุ่มโทรหาตาขุนว่ามีมือถือโทรหาที่2ไอ้เจรัตนา ไปหาตาขุนเฮ้ยตาขุน เจ้าใส่ปุ๋ยจักเทีย เจรัตนาบอกว่าใส่ทีเดียวใส่สูตรไหน4600ฟังนะไม่ใช่28 20นะ ปุ๋ยก็ใส่ผิดสูตร ใส่แต่ตัว N นึกออกไหม มันจะเป็นไปได้ยังไง เฮ้ยก็เลยถามตาขุนแล้วตาขุนเป็นคนคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ อายุก็เยอะ ก็เลยบอกลาจังซี่ลาเป็นคนรุ่นใหม่ลาบ่ค่อยหูเรื่องดอกมาฟังพ่อจะบอกให้ฟัง เวลาเจ้าจะลงแปลงหน้าเนี่ยเห็นว่าตอนที่พ่อยกมือไหว เจ้ายังดีได้เจ้าไหวตามข่อย
อืม
ก็เห็นเอาก็เห็นพ่อไหวผมก็ไหวเด้อเนาะ เขาจึงบอกผมกันหูเรื่อง แกเลยบอกเทคนิคว่าก่อนทำนาครับจะต้องมีการยกมือไหว้พระแม่ธรณีก่อน แล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดวันพุธแกจะมองซ้ายมองขวา แกจะไหว้ยกมือไหว้พระแม่โพธิ์ศพ เราต้องแล้วเสร็จปุ๊บตอนข้าวจะออกรวงแกไปคุยกับข้าวอีก โอ้ทำกันขนาดนั้น ก็นั่งคุยอยู่ประมาณผมก็นั่งให้แกพูดอะไรประมาณนี้อยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ค่อยๆไล่ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็เลยถามได้ปกติได้ไถกบตอซังไหมแกก็ตอบแบบเสียงดังฟังชัดไถมาตลอดชีวิตเลย มีบางปีที่ช็อตถึงไม่ได้ไถ แค่คำพูดนี้คำพูดเดียวครูดินทรายในกลุ่มนั้นนะครับ ปีนั้นไถกันยกกลุ่มเลย เข้าใจที่ผมบอกว่า โอ้โหการไถกบตอซังนะ มีประโยชน์มหาศาลเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่แหละครับพี่ถ้าพี่ทำถึงตรงนี้จริงอยู่ว่าไม้ขีดหนึ่งก้านจุดลงในแปลงอะครับไม้ขีดราคาไม่ถึงบาทมันน่าจะจัดการฟางได้เร็วใช่ไหม โอ้โห มันทำลาย
เสียหน้าดิน ที่นี่เขาไปแล้วเขาเจ้าสุมหน้าเจ้าของแล้วก็ใหม่ไปหน้าผู้อื่นใหม่เมิดเอาโลด
<laughs> บ่เป็นหยังครับพี่เป็นเรื่องปกติตาขุนก็บ่นคำนี้หาทางจัดการเอา แปลงนาของพี่มันคือมรดกครับ ดินของพี่ถ้ามันดีมันจะให้ผลผลิตดีแล้วพี่ลงทุนน้อยลงถ้าพี่ดูแลตรงนี้ดีพี่สามารถส่งต่อตรงนี้ให้ถึงลูกหลานได้ แต่ถ้าพี่ดูแลตรงนี้ไม่ดีราคาปุ๋ยที่มันแพงเงี้ยพี่ก็จะซื้อปุ๋ยแพงๆอย่างนี้ไปตลอดเลย พี่สามารถลดปุ๋ยได้ตามหลักที่เราคุยมาและก็มีเรื่องจริงเกิดขึ้นแล้วตลอด3ปีที่เราส่งเสริมตรงนี้มาก็ลองดูเนาะว่าอะไรที่เราปรับเปลี่ยนได้ก็ลองดูครับ โดยส่วนใหญ่อะครับที่ทำมาครับใส่ปุ๋ย50กิโลกรัมต่อไร่หมายความว่าอะไรใส่1กระสอบต่อ1ไร่ใช่ไหมครับได้ผลผลิตอยู่ที่280ถึง350กิโลเองได้เท่านี้เอง เนี่ยเป็นเพราะอะไรเราใส่ผิดสูตรผิดปริมาณผิดจังหวะ นี่เอง ค่อยๆไปครับค่อยๆไปอย่าจ้องหน้าผมแรงกลัว อยากเล่าให้ฟังนานแล้วแต่ไม่รู้จะเล่ายังไงค่อยๆเล่าครับเพราะว่าของพวกนี้มันอยู่ในหัวผมนี่ไม่รู้จะเอาออกมายังไงอย่างของโรงสีเนี่ยจะมีแผนกนี้ผมจะให้ความรู้ทุกอย่างกับแผนกนี้ มาแผนกนี้ผมจะให้ความรู้ทุกอย่างแผนกนี้เฮ้ยแต่ของชาวนา อุ้ยพวกพี่เป็นผู้ประกอบการนะพี่ต้องมีความรู้ครบสูตรอะ ถ้าพลาดตัวไหนตัวหนึ่งมันจะดึงทุกอย่างลงหมดเลยความรู้พี่ต้องมีครบสูตรนะพวกพี่นี่เป็นผู้ประกอบการนะผมก็รู้สึกว่ามันก็ยาก แต่มันก็มีสูตรสำเร็จแล้วก็ลองฟังดูครับ เอาตั้งสมาธิแป๊บหนึ่ง ใส่ถูกจังหวะครับ วิธีการเดิมครับความเชื่อความเข้าใจเดิมเราครับ รอใส่ปุ๋ยตอนเอารวง กราฟนี้ครับ ในอาจารย์ที่ทำปุ๋ยไปกี่สำนักไม่ว่าจะเป็นกราฟไอ้ถังรั่วหรือกราฟนี้ครับไปกี่สำนักเขาก็พูดเรื่องเดียวกันครับ โดยส่วนใหญ่เกษตรกรใส่ปุ๋ยตอนที่มันไม่ตอบสนองแล้วครับว่าง่ายๆโลด จะมีคำพูดที่เกษตรกรพูดอยู่เป็นประจำว่าใส่ปุ๋ยตอนเอารวง ก็หมายความว่าเนี่ย ช่วงเดือน กันยา หลัง 45 วันก่อนเก็บเกี่ยว ใส่เนี่ยใส่เยอะเลยใส่แล้วมันไม่ตอบสนองครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ ถูกสูตรเรียบร้อยแล้วครับถูกปริมาณ1ไร่ต่อ1กระสอบเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าใส่ผิดจังหวะครับ กับบ่ได้เข่า เอาไหมนะ สูตรก็ใส่ถูกแล้ว ปริมาณก็ใส่หลายหลาย คือบ่ได้เข่า ใส่ผิดจังหวะ ปุ๋ยมันจะตอบสนองงี้พี่ดูตามมือผมนะ ปุ๋ยมันจะตอบสนองงี้พี่ ใส่ตั้งแต่ยังไม่ปลูกข้าวเลยพี่ ถ้าข้าวงอกขึ้นมาปั๊บมันตอบสนองเลยพี่ แล้วช่วงข้าวกำลังจะแตกกอกำลังจะแตกกอถ้าพี่ใส่มันตอบสนองขึ้นมาเลยพี่ ช่วงหลังที่ข้าวแตกกอแล้วครับอายุที่มันแตกกอมาแล้วครับพี่ใส่ไปอีกใส่เยอะเลย มันก็โอ้โหแทบจะไม่ทำอะไรแล้วมันอยู่นิ่งๆแล้ว กราฟมันมาข้างบนแล้วเห็นไหมมันอยู่นิ่งๆแล้ว เดือนกันยายนที่บอกว่าพากันใส่เอารวงอะพี่ มันไม่ตอบสนองแล้วนะ ให้โทษด้วย ได้ให้โทษด้วย ส่วนใหญ่ชาวนามาใส่ช่วงนี้ครับช่วงที่มันไม่ตอบสนองแล้วใส่เยอะด้วย นี่แหละมันผิดตรงนี้แหละ ถ้าไม่เปลี่ยนนะทำเหตุเดิมได้ผลเดิมแต่ถ้าทำเหตุใหม่ได้ผลใหม่นะ มันพลาดกันตรงนี้เยอะมากเลยอ่ะเห็นแล้วก็โคตรปวดใจเลยอย่างปีที่แล้วเนี่ย ถ้าผมขายปุ๋ยเดือนกันยานะฟาดกำไรเละเลย แต่ผมไม่ทำมันบาป เห็นโอกาสเนี่ยนักธุรกิจนะเนี่ยเห็นโอกาส ถ้าขายปุ๋ยตอนนี้ราคาแพงขึ้นด้วยแต่เกษตรกรไม่รู้เป็นไรหน้าดำหน้าแดงหมดเลยอ่ะต้องซื้อปุ๋ย ถ้าผมขายตอนนั้นอ่ะโอ้ฟาดกำไรเละเลยแต่ ผมก็คุยที่บ้านเลยไม่ทำเราสอนเขามาอย่างนี้ เราพาเขา ทำตรงนี้ทำไมเขาไม่ใส่แต่ถึงเดือนเนี้ย จะขายแพงขนาดไหนเขาก็ซื้อ ไม่อยากทำเลย ถ้าพี่ได้ฟังเนี้ยเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ แม้กระทั่งถ้าใส่ถูกตรงเนี้ยใส่มาตั้งแต่ตรงเนี้ยหญ้าก็น้อยลง ทำนาหยอดนะ <laughs> จะมาใส่ตรงนี้มันได้แต่หญ้าแหละพี่ <laughs> แล้วมาใส่ตอนปลายมันไม่ตอบสนองแล้วเนี่ยมันพลาดตรงเนี้ย อ่ะวิธีที่ถูกต้องให้ทำอย่างนี้ครับ ให้ใส่ตั้งแต่รองพื้นเลยครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ทยอยใส่ครั้งละ15กิโล หรือถ้าแบบพี่รู้สึกว่าขี้เกียจไม่เป็นไรใส่ครั้งละ20กิโลก็ได้25กิโลก็ได้แต่ขอให้ใส่ตั้งแต่ช่วงต้นๆใส่ตั้งแต่ก่อนข้าวมันแตกกอ นะครับ ถ้าเป็นไปได้แบ่งใส่ทุก 3-4 ครั้งค่อยๆทยอยใส่ขึ้นมาครับ ก่อน 45 วันเก็บเกี่ยวไม่ใส่แล้วครับหรือหลังวันที่ 15 กันยาครับไม่ใส่แล้วครับ สิงหาคมปลายสิงหาใส่ให้จบจบแล้วครับจบแล้วครับพี่กันยาใครจะใส่ก็ปล่อยเขาไปเขาทำเหตุเดิมเขาก็ได้ผลเดิมถ้าพี่มีโอกาสได้ฟังขนาดนี้แล้วอ่ะ แล้วยังกลับไปทำแบบเดิมก็ ให้บอกตรงๆซะนะ ผมว่า อุตส่าห์มีบุญได้เจอกันอ่ะมันเหมือนไม่ได้เจอ คือผมเสียใจบอกลงผมบอกตรงๆผมเสียใจเพราะอะไรเพราะกว่าผมจะได้มาแต่ละอย่างเนี่ยผมทุ่มเทมาทั้งชีวิตผมเพื่อให้พี่แบบตรงๆเลย กลับไปเนี่ยครับปีหน้าเปลี่ยนวิธีใส่ปุ๋ยนะแต่จริงๆผมจะเลิกสอนวิธีนี้แล้วนะผมจะไปปุ๋ยอินทรีย์แล้ว ถ้าพี่ทำปุ๋ยเคมีแล้วพี่มีโอกาสได้คุยกับผมเบอร์นี้นะทำไม่ถึง500 600อุ้ยบอกตรงๆมันเสียโอกาสที่ได้พ้อกันนะทำกี่ครั้งก็ได้ทุกครั้งถ้าเข้าใจองค์ประกอบเพราะมันคือเรื่องวิทยาศาสตร์ มันคือธรรมะของพระพุทธเจ้าเหมือนกันมันเป็นเรื่องธรรมชาติ 2,500 ปีมาพูดธรรมะวันนี้ก็เป็นเรื่องเดียวกันมันคือความจริง มันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันไม่ได้ใช้อารมณ์ตัดสินถ้าพี่เข้าใจ โอ้โห ไปดีกว่าโอ้ยร้อนร้อน